ราคาทองคำในตอนนี้หาแนวต้านไม่เจอแล้วนะคะ แนวรับเลยต้องขยับขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับ Gold Spot เตือนหน่อยนะคะ ในตอนนี้อย่าได้หลุดในระดับ สี่พัน เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ซึ่งถ้าหลุดจากระดับนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการ trim กำไรออกมาบางส่วนนะคะ อีกขาหนึ่งคือเรื่องของการที่กนง.มีมติ ห้าต่อ สอง เสียงนะคะ ในการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ action ที่เกิดขึ้นต่อทิศทางของค่าเงินบาทก็คือว่าแข็งค่าทันทีเลยค่ะ แต่การแข็งค่าในรอบนี้ก็เป็นในการแข็งค่าที่เป็นกรอบจำกัดนะคะ กลยุทธ์ของการลงทุนในตัวของ ยู เอส ดี ไทยบาทในตลาดฟิวเจอร์สก็คือเป็นการเปิด short นั่นเอง แต่อีกฝั่งหนึ่งเรื่องของการลงทุนในค่าเงินเยน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการที่เห็นค่าเงินเยนนั้นอ่อนค่ามากที่สุดในรอบ เจ็ด เดือน Direction ทิศทางเป็นภาพของการอ่อนค่า สามารถที่จะเปิด long position ได้สำหรับการลงทุนในตัวของ ยู เอส ดี เจ พี วาย ซี แซด สองห้า นั่นเองนะคะ ข้อมูลอื่นนั้นจะเป็นอย่างไรตามกันได้ที่ลิงก์นี้ รวมถึงอย่าลืม follow subscribe ติดตามที่ SET Zooom in ค่ะ